สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาแอปตัดต่อวิดีโอบนมือถือนะครับ วันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เปิด Play Store ในมือถือของเราขึ้นมา แตะที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า KineMaster นะครับ กดค้นหาครับ แอปก็จะปรากฏขึ้นมานะครับสำหรับเครื่องไหนนะครับที่ยังไม่ได้ติดตั้งแอปตัวนี้นะครับ ตรงคำว่าเปิดสีเขียวนะครับ จะเป็นคำว่าติดตั้งนะครับ ให้เราแตะติดตั้งนะครับ เมื่อแตะติดตั้งเสร็จแล้วนะครับให้เราแตะคำว่าเปิดหนึ่งครั้งนะครับ แอปตัวนี้นะครับจะใช้งานเป็นแนวนอนนะครับ แตะที่เมนูขวามือบนสุดนะครับ ไปที่แอป KineMaster หนึ่งครั้ง แตะที่สร้างใหม่ เลือกขนาดวิดีโอที่เราต้องการนะครับ ณ ที่นี้ผมเลือก 9:16 นะครับ แตะคำว่าต่อไปนะครับ ให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการสร้างวิดีโอนะครับ ณ ที่นี้ผมเลือกประมาณสัก 5 รูปพอนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราแตะกากบาทหนึ่งครั้งนะครับ บน layer วิดีโอของเราก็จะมีรูปภาพที่เราเลือก 5 รูปภาพนะครับ เราลองแตะเล่นดูนะครับ วิดีโอของเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราเลือกภาพมานะครับ เราเห็นว่าเวลาเปลี่ยนภาพใหม่นะครับ ยังไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ เราลองมาใส่เอฟเฟกต์นะครับ ให้เราแตะที่บวกระหว่างภาพ 2 ภาพนะครับ เสร็จแล้วเลือกเอฟเฟกต์ที่เราต้องการนะครับ เลือกเอฟเฟกต์จนครบ ทุกภาพของเรานะครับ เสร็จแล้วกดถูกครับ ลองกลับมาเล่นวิดีโอเราใหม่นะครับ เราเห็นว่ารูปภาพที่เรามาเรียงกันแล้วมีเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะดูสวยงามขึ้นครับ สะดุดตาผู้ชมมากขึ้นนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็สามารถสร้างวิดีโอแบบง่ายๆนะครับ เอาไปลงโพสต์ในแอปต่างๆ ได้แล้วครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ยังสงสัยนะวิธีการใช้นะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวมาตอบให้นะครับ เมื่อเราพอใจในวิดีโอของเราแล้วนะครับ ในการเซฟไฟล์วิดีโอไปใช้ในการโพสต์ในแอปต่างๆนะครับ ให้เราแตะที่ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ แตะที่บันทึกวิดีโอนะครับ แตะข้าม รอสักครู่นะครับ ให้ระบบประมวลผลในการบันทึกวิดีโอของเรานะครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราดูโฆษณาจนจบแล้วก็แตะกากบาทออกนะครับ เราจะเห็นว่าวิดีโอที่เราบันทึกไว้นะครับ จะมีแถบวิดีโออยู่ขวามือสุดนะครับ ให้เราแตะเล่นดูนะครับ อันนี้คือผลลัพธ์นะครับที่เราทำวิดีโอมาเมื่อกี้นะครับ เท่านี้นะครับเราก็สามารถมีวิดีโอดีๆนะครับ ตัดต่อแบบสวยงามดึงดูดสะดุดตาผู้ที่เข้ามาชมวิดีโอของเราได้แล้วครับ